ตอนขออนุญาต
เอ๊ะ เมื่อไหร่มังกี้จะมาสักทีนะ
นั่นสิ ปกติมาถึงก่อนคนอื่นเลยนี่นา แต่ทำไมวันนี้มาช้าจังเลยนะ
วันนี้แม่ของดองกี้อบเค้กไว้ให้กินซะด้วย
เออจริงเหรอ งั้นเราไปกินกันก่อนเลยมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องกินพร้อมๆกันสิ
อะไรกัน เพิ่งกินข้าวกลางวันมาแท้ๆ หิวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็อ้วนตายหรอก
แหมนิดหน่อยเองไม่อ้วนหรอก
ดองกี้ มังกี้มาแล้ว
ขึ้นมาได้เลย ประตูไม่ได้ล็อก
ว้าว มีเค้กด้วยเหรอเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาช้าจังเลยอ่ะ ไปทำอะไรมาเหรอ
<laughs> โทษทีโทษทีเผอิญอ่านหนังสือเพลินไปหน่อยอะ
ว้าว เดี๋ยวนี้มังกี้ขยันขนาดนี้
เวลาต้องเป็นการ์ตูนแหงมแหงมอ่ะไม่ใช่หนังสือเรียนแน่
โถ่เอ้ยฮิปปี้ รู้ทันซะงั้น
<laughs>
เออจริงสิ เกือบลืมไปเลยอ่ะ ขนมเค้กล่ะดองกี้
ทีนี้ล่ะ ความจำดีเชียวนะ ว่ายังไม่ได้กินเค้ก
แหม ก็ฉันไม่ได้ใช้หัวจำสักหน่อย ใช้ไอ้นี่ต่างหากเล่า
กินนาฬิกาปลุกเข้าไปหรือยังไงอะร้องเสียงดังลั่นเชียว
มีท้องแบบนี้เนี่ยสะดวกดีนะ ไม่มีพลาดอาหารสักมื้อแง่แง่เลย
ขอบคุณที่ชมนะ เออ แต่นี่ชมกันใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
งั้นเดี๋ยวน้องกี้ไปหยิบเค้กมาให้กินกันนะ อ้าวทำไมมีเค้กแค่3ก้อนเองอะคุณแม่ทำไม่ครบเหรอทำไงดีอะอย่างนี้ก็กินได้ไม่ครบทุกคนนะสิ ทำไงดีทำไงดี
ว้าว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 อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าว แล้วของดองกี้ล่ะ ดองกี้ไม่กินเหรอ
ดูเหมือนว่าแม่ของดองกี้จะทำไม่ครบนะสิ
อย่างนี้ดองกี้ก็ไม่ได้กินนะสิ งั้นมาแบ่งกับชิปปี้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ดองกี้ มีเค้กแค่นั้นเองเหรอ มังกี้นึกว่ามีเยอะกว่านั้นซะอีกอะ
เอ๊ะ มังกี้พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไง
ก็ตอนเข้ามา มังกี้เห็นเค้กวางอยู่ในครัวตั้งหลายชิ้น ก็เลยรู้ว่าแม่ของดองกี้ทำมาเลี้ยงพวกเราแน่ๆ ก็เลยกินเข้าไปแล้วนะสิ มังกี้นึกว่ามีอีกนะเนี่ย มีแค่นั้นเองหรอกเหรอ อ้าว ทำอะไรอะชิปปี้
ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอมังกี้ นายกินเค้กไปโดยที่ไม่ขออนุญาตก่อนได้ยังไง
อ้าว ก็แม่ของดองกี้ทำให้พวกเราอยู่แล้วนี่นา จะหยิบไปกินก่อนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ
ถึงอย่างนั้นก็ไม่สมควรนะรู้ไหม ยังไงเค้กเนี่ยก็เป็นของแม่ดองกี้ที่ทำ แถมที่นี่ยังเป็นบ้านของดองกี้ด้วย ถึงจะรู้ว่าเป็นของที่เอามาให้พวกเรา นายก็ไม่ควรเอามากินก่อนโดยที่ไม่ขออนุญาตนะรู้ไหม
เออ ขอโทษอะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายชอบกินก็กินอีกก็ได้ เดี๋ยวฉันให้แม่ทำให้ใหม่
ดองกี้ นายใจดีเกินไปแล้วนะ มังกี้กินไปแล้วชิ้นหนึ่งยังมาเนียนกินอีกชิ้น ดองกี้ก็กินชิ้นนี้เถอะ ยังไงมังกี้ก็กินไปแล้ว
เอาไปเถอะมันเป็นส่วนของนาย เราผิดเองอะ
เอานี่มังกี้ ดองกี้แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
จะดีเหรอดองกี้
ยังไงดองกี้ก็ได้กินอยู่แล้วทุกวันน่ะ มังกี้รีบมาเลยหิวใช่ไหมล่ะ เลยรีบกินไปก่อน แต่ยังไงคราวหน้าก็บอกดองกี้หน่อยแล้วกัน
ขอบใจนะดองกี้ แล้วก็ขอโทษด้วย คราวหน้าฉันจะบอกก่อน ไม่ทำอะไรโดยพละการแล้วล่ะ
อืมเฮ้ยหมดแล้วอ่ะอร่อยจังเลยอ่ะมีอีกไหมอ่ะดองกี้
<laughs>
ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตทุกครั้ง ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตผู้ใหญ่ อย่างตอนจะไปห้องน้ำ ต้องขออนุญาตคุณครู ครูครับ ครูคะ ขออนุญาตคุณครู แล้วตอนกลับมาล่ะ จะเข้าห้องเรียนว่าไง ก็ครูครับ ครูคะ ขออนุญาตคุณครู เวลาจะกินอะไร ต้องบอกเจ้าของก่อน ไม่ใช่ของเราต้องบอกเขาก่อน ขออนุญาตนะเธอ อย่างเช่นตอนกลับมาบ้าน เวลาจะกินขนม ต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อน คุณแม่ครับ คุณแม่คะ ขอกินขนมหน่อย ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตทุกครั้ง ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตผู้ใหญ่ อย่างตอนจะไปห้องน้ำต้องขออนุญาตคุณครู ครูครับ ครูคะขออนุญาตคุณครู แล้วตอนกลับมาล่ะ จะเข้าห้องเรียนว่าไง ก็ครูครับ ครูคะขออนุญาตคุณครู เวลาจะกินอะไร ต้องบอกเจ้าของก่อน ไม่ใช่ของเราต้องบอกเขาก่อน ขออนุญาตนะเธอ อย่างเช่นตอนกลับมาบ้าน เวลาจะกินขนม ต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อน คุณแม่ครับ คุณแม่คะ ขอกินขนมหน่อย ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเสียก่อน
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ